Find a place for you and I.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของสลามยามเย็นนะครับ ในช่วงเย็นวันจันทร์แบบนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องที่เลิกจาก ภารกิจการงานก็กลับถึงบ้านช้านิดนึงนะครับรถก็ติดบ้างนะครับ แต่สิ่งที่เป็น ภาระหน้าที่ของพวกเรานะครับที่เรากลับมาพบกันในทุกเย็นๆนะครับบรรยากาศแบบนี้วันนี้ผมมีหะดีษบทหนึ่งนะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้อง คงไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากมายเพียงแต่อยากจะสะท้อน ในหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับเล่าความ ที่มันเคยเกิดขึ้นในยุคอดีตนะครับแล้วก็มีการเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับเลยวันนี้หยิบนำเอาส่วนหนึ่งนะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้อง เดี๋ยวจะมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับในขณะที่พูดคุยอยู่เนี่ยนะครับให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมกับทางรายการนะครับพี่น้องอาจจะมีคำถามหรือ มีส่วนร่วมในการพูดคุยนะครับกับตัวบทคำสอนที่ผมจะหยิบนำเสนอนะครับกับท่านพี่น้องเนื่องใน ช่วงของบรรยากาศนะครับของเดือน ซุลฮิจญะห์นะครับ ที่จะมาถึงแล้วก็ ที่มันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของความเข้าใจนะครับหลังจากจบสิ้นเดือนซุลฮิจญะห์แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับของกลุ่มที่กำลังฝากแนวคิดความเชื่อที่แปลกๆให้กับพี่น้องนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเดือนมุฮัรรอมนะครับแล้วเราจะได้คุยกัน นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของท่านพี่น้องนะครับ02 735 4939นะครับใช้พูดคุยกันนะครับทางรายการหรือมีคำถามอะไรก็จะฝากไว้นะครับคุยกันในช่วงนี้นะครับ พี่น้องครับจากรายงานหะดีษบทหนึ่งของท่านเซดบินอัรกอมนะครับได้บอกไว้ว่า กอมารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะมันฟีนาคอตีบัน บิมาอินยุดอาคุมมันบัยนะมักกะฮ์วัลมะดีนะฮ์ฟะฮะมิดัลลอฮ์วะอัศนาอะลัยฮิวะวะอะฎอวะซะกะรอซุมมะกอละอัมมาบะด อะลาอัยยูฮันนาสฟะอินนะมาอานะบะชะรุนยูชะกุอัยยะติยะ รอซูลุ รับบีฟะอุญีบ วะอานะตาริกุนฟีกุมซะกะลัยน์อวัลุฮุมากิตาบัลลอฮ์ฟีฮิฮุดาวันนูรฟะคูซูบิกิตาบิลลาห์วัสตัมซะกูบิฮี คือในหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับที่ท่านเซดบินอัรกอมได้ เล่าให้เราฟังนะครับถึงเหตุการณ์หนึ่งนะครับมีอยู่ในบันทึกของอิหมัมอามัดนะครับแล้วก็อิหมัมมุสลิมหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับมีความหมาย ที่จะเหมือนแล้วก็คล้ายๆกับอีกหลายๆบทของหะดีษเหมือนกันนะครับแต่ในบันทึกของอิหมัมมุสลิมบทนี้ ในใจความหะดีษบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับได้ คุตบะห์ครั้งหนึ่งนะครับในสถานที่ที่อยู่ระหว่างมักกะฮ์กับมะดีนะห์ นะครับสถานที่ที่อยู่ระหว่างเมืองมักกะฮ์กับมะดีนะห์เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการคุตบะห์เอาไว้ครั้งหนึ่ง แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูด นะครับเอาไว้ในหะดีษบทนี้บอกว่า หลังจากที่สรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนบีก็พูดถึงว่าท่านเนี่ยเป็นคนธรรมดา นะครับท่านก็เกรงว่า มีรอซูลมาแล้วเนี่ยนะครับจากพระเจ้าของฉันจากพระเจ้าของท่านมาแล้ว ก็จะมีการตอบรับแต่ว่าเมื่อมีการตอบรับแล้วเนี่ยนบีบอกว่าถ้าฉัน ทิ้งเอาไว้ให้กับท่านพวกท่านเนี่ยสองอย่างนะ แล้วมันเป็นสองอย่างที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาระหรือเป็นหน้าที่ที่หนักอึ้งพอสมควร สิ่งแรกที่นบีใช้คำพูดก็คืออาวะละฮุมานะครับหนึ่งในทั้งสองเนี่ยคือกิตาบัลลอฮ์คือเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ หลังจากที่นบีเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่ท่านนบีฝากเอาไว้ก็คือกิตาบุลลอฮ์ นะครับคืออัลกุรอานคือคำสอนฟีฮิฮุดาวันนูรมีทางนำนะครับแล้วก็มีแสงสว่างนบีบอกฟะคูซูจงยึดบิกิตาบิลลาห์ จากคัมภีร์ของอัลลอฮ์นี่แหละใช้คัมภีร์ของอัลลอฮ์เป็นสรณะในการดำเนินชีวิตวัสตัมซะกูบิฮียึดมันให้มั่นมั่นยึดมันให้แน่นๆจากตรงนี้เนี่ยนะครับส่งเสริม ให้เราเนี่ยได้ยึดมั่นได้เรียนรู้กิตาบุลลอฮ์กุรอาน และส่งเสริมให้เรามีความรักที่จะปฏิบัติตามอัลกุรอาน และท่านนบีก็บอกว่าวะอะฮละบัยตีและท่านนบีก็ทิ้ง ปล่อยไว้เบื้องหลังก็คือครอบครัววงวานของท่านนบีนะครับอุซักกิรุกุมุลลอฮ์ฟีอะฮลิบัยตีนบีพูดแบบนี้ถึง3ครั้งด้วยกันคือสืบเนื่องจากหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับพี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ ในหะดีษบทนี้ได้กล่าวถึงลักษณะของ การที่ท่านนบีย้ำเตือนเอาไว้สองลักษณะคือยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์ แล้วก็ให้มีความรัก นะครับในครอบครัวของท่านนบี ปัญหาของมันก็คือว่า มีกลุ่มชนที่พยายามที่จะนำเอาตัวบทหะดีษดออีฟที่มีอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดในบทอื่นๆที่อาจจะมีความหมายใกล้เคียงที่มันมีการเพิ่มเติมไป นะครับจากตัวบทที่เราพบในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยนะครับแล้วก็ในติรมีซีแต่ว่า ใน หะดีษบทนี้นะครับแม้กระทั่งในอิบนุมาญะห์เองเนี่ยสายรายงานที่ดออีฟ นะครับย้ำกับพี่น้องว่าเป็นสายรายงานที่ดออีฟจากหะดีษที่ท่านนบีหลังจากกลับจากสงครามมาแล้วเนี่ยกลับจากฮัจญะตุลวะดะมาแล้วเนี่ยนบีก็เดินมาแล้วก็อยู่ในระหว่างเมืองมักกะกับมะดีนะห์นบีก็พูดนะครับให้กับซอฮาบะห์ฟังเนี่ยถึงให้ถึงการยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์และก็รักในเครือญาตินะครับในอะห์ลุลเบตในวงวานของท่านนบีให้เรามีความรัก นี่มีสองอย่างทีนี้จากตัวบทที่มันเป็นหะดีษดออีฟเนี่ยบอกกับเรา นะเป็นหะดีษดออีฟนะครับที่บอกว่า มันกุนตุเมาลาฮูฟาอาลียุนเมาลา คือใครที่ฉันเคยเป็นผู้ปกครองเขาเนี่ยต่อไปเนี่ยนะอาลีก็จะเป็นผู้ปกครองเขาด้วย นะแล้วก็บอกว่าอัลลอฮุมวาลิมันวาลาอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือจะเป็นผู้ปกครองของคนที่ อาลีเนี่ยเป็นผู้ปกครองของเขา นะครับแต่แล้วก็จะเป็นศัตรูกับคนที่เป็นศัตรูกับเขา นี่หะดีษบทนี้เป็นหะดีษดออีฟซึ่ง จริงๆแล้วหะดีษบทเนี้ยนะครับถ้าพูดถึงถ้าอยู่ในสายรายงานของ อะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับทางกลุ่มชีอะห์เนี่ยเขาก็จะไม่เอา นะเพราะนั้นเวลาเขาจะยึดเพื่อที่จะมาโจมตีเนี่ยแล้วก็มาหักล้างเพื่อให้เราเนี่ยได้คล้อยตามเขาก็คือเขาก็จะมาเอาหะดีษของเราแล้วก็บอกว่านี่ไงมีการระบุไว้ว่าให้ปฏิบัติตามท่านอาลีเพราะนบีบอกแล้วหลังจากนบีเสียชีวิตคนที่จะเป็นผู้ปกครองเป็นคอลิฟะห์คือท่านอาลีได้จากหะดีษบทนี้ ก็ในเมื่อ ชีอะห์เนี่ยเขาไม่ได้ยึดเอาตำราคำสอนของเรานะครับไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้แล้วเขาจะมายึดเอาตรงนี้เป็นคำสอนได้อย่างไร แล้วมันก็ไม่ได้มีในบันทึกของเขาแต่มันเป็นการกรุกันขึ้นมาเฉยๆ จากตรงนี้แหละครับที่สืบเนื่องที่อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจ เพราะว่ามันมีการสั่งเสียในลักษณะนี้แล้วเขาก็พยายามที่จะ ให้มีการ รวมตัวกันเพื่อที่จะต่อต้าน นะครับโดยการเสี่ยมของอับดุลลอฮ์อิบนุซะบะเนี่ยนะครับก็มาบอกว่าเนี่ยจากตัวบทนี้แม้ว่ามันจะมีการกรุหะดีษกันแล้วก็ ทำในสิ่งที่ผิดกันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มีการกล่าวแอบอ้างนะให้อาลีเป็นผู้นำถึงแม้กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เราเรียกกันว่า กอดิรกุมเนี่ยนะครับที่สถานที่ที่นบีพูดให้ยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์เนี่ยแต่ไม่มีใครยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์ไม่ได้เอาประเด็นกิตาบุลลอฮ์เนี่ยมาเป็นสำคัญ และก็ไม่ได้เอาประเด็นของวงวานเครือญาติครอบครัวของท่านนบีมาเป็นประเด็นสำคัญ แล้วใครบ้างที่เป็นเครือญาติของท่านนบีนะครับแต่ปรากฏว่าภรรยาสุดที่รักของท่านนบีเอง นะครับก็ต้องถูกคนเหล่านี้ประจานสาปแช่ง ซึ่งมันค้านกันในตัวบทหะดีษเดียวกันถ้าจะมาอ้าง นะครับแล้วก็ไปหยิบเอาส่วนหนึ่งที่จะมาพูดถึงเรื่องของให้อาลีเป็นผู้นำ นะครับเมื่ออาลีเนี่ย ไม่ได้รับการ เห็นพ้องเหมือนกับที่กลุ่มชีอะห์กล่าวอ้างเนี่ยกลุ่มชีอะห์ก็เลยถือโอกาส นะครับเพราะคนเหล่านี้จะยึดเอาวันที่เขาเรียกว่าเป็นวันอีดอีกวันหนึ่ง นะครับ การอุตริวันกอดิรกุมที่เกิดขึ้นเนี่ยครั้งแรกนี่เกิดขึ้นจาก ผู้ที่ก่อตั้ง ลัทธิ ดาวละหรือการปกครองของเมืองแบกแดดที่เมืองแบกแดดเนี่ยคือท่านอาหมัดบูไวเนี่ยนะครับในปีฮิจเราะห์ที่532อีดเนี่ยนะครับเป็นอีดที่ชีอะห์เขากำลังให้ความสำคัญเป็นอีดที่เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์พี่น้องลองดูสิหลังจากนบีอพยพมาแล้วนะครับจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ใน10 ปีแล้วหลังจากท่านนบีเสียชีวิตไปแล้ว อีกกี่ปีล่ะในปีฮิจเราะห์ที่532เนี่ยถ้าเราหักลบไป10 ปีก็ปี522แสดงว่าหลังจากนบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย522 ปีก็คือ500กว่าปีมีการอุตริในลักษณะนี้เกิดขึ้นท่านอิบนุกะซีรก็เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในวันที่18ของเดือนซุลฮิจญะห์ เดือนซุลฮิจญะห์นี่แหละครับครึ่งค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกของวันที่1เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับในวันที่18เดือนเนี้ยผู้คนที่เมืองแบกแดดที่ให้ความสำคัญกับการที่นบีพูดในสถานที่นี้ก็กรุประโยคเพื่อที่จะสอดคล้องกับอารมณ์ของตนเองนะให้ผู้คนแต่งตัวผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวสวยๆงามๆออกมาเดินตามถนน มีการ เล่นดนตรีเป่าดีดสีตีเป่าที่เป็นเครื่องดนตรีของดนตรีไปประดับประดาไฟให้มันสวยงามตามบ้านของผู้นำของเขา นะแล้ว อิบนุกะซีรบอกว่านี่คืออุตริที่น่ารังเกียจนะครับที่ควรจะยับยั้งควรจะหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้น นี่ท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือบิดายะวันนีฮายะนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่กำลัง เกิดขึ้นในบางครั้งเราเองเนี่ยบอกว่าเป็นมุสลิมแต่เราไม่เคยเรียนอัลกุรอาน นะครับเราไม่เคยเรียนหะดีษ และเราก็ไม่เคยที่จะ ศึกษาในประวัติศาสตร์ข้อเท็จจริง พอเรามีคนมีความรู้เล่าเป็นฉากฉากมาแบบนี้พี่น้องก็จะให้ความสำคัญและให้ความเชื่อถือ ประจวบเหมาะกับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายเนี่ยหลังจากนบีเสียชีวิตนะครับก็มีการที่จะ เลือก คัดสรรให้อบูบักรเนี่ยเป็นผู้นำนะครับดูจากตัวบทแล้วเนี่ยก็จะมีการฝากให้อบูบักรเป็นอิหม่ามอะไรต่างๆจนกระทั่งได้เป็นผู้นำคนก็ให้สัตยาบันท่านอาลีเองก็ให้สัตยาบันกับท่านอบูบักรเหมือนกันนะครับซึ่งกลุ่มชีอะห์ก็กล่าวอ้างว่าอาลีเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในสถานที่ที่มีการคัดสรรด้วยเพราะท่านอาลีไปยุ่งอยู่กับเรื่องของการจัดการศพจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ <coughs> เมื่อมันมีการให้สัตยาบันแล้วคนในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ขัดแย้งกันแต่คนยุคเราในปัจจุบันนี้กลับไปวิพากษ์วิจารณ์ในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ใส่ร้ายแบบสัตว์เสียเทเสียอันนี้คือความ หายนะนะครับความเสียหายหรือความไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง นะครับจนกระทั่งวันที่18ของเดือน ซุลฮิจญะห์กลายเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองซึ่งคนกลุ่มนี้เขาคิดว่าวันเนี้ยเป็นวันที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นวันอีดที่สำคัญมากกว่าวันอีดฟิตรีและก็อีดอัฎฮาโดยซ้ำไป นะครับเขาจะมีการจัดการเฉลิมฉลองในวันอีดวันเกิดให้กับผู้นำอะไรต่างๆนี่ก็จะมาจากกลุ่มคนในยุคนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าเขาจะเชือดสัตว์กัน จะมีการเชือดสัตว์ด้วยนะครับมีการปล่อยทาสมีการกระทำในสิ่งที่เป็นอุตริในวันของเขานะครับแล้วเขาจะเรียกวันอีดเนี่ยว่าเป็นอีดอักบัร นะครับพี่น้องที่ไม่ค่อยได้ยินประวัติศาสตร์นี้ก็จำคำว่ากอดิรกุมเอาไว้เพราะคำว่ากอดิรกุมเนี่ยเป็นสถานที่ที่วันที่ท่านนบีกลับจากสงคราม จากฮัจญะตุลวะดะทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วพอนบีพูดแบบนี้เขาก็เลยยึดนำเอามาเป็นเหตุการณ์ที่จะบอกว่านบีเนี่ยสั่งให้หลังจากท่านนบีตายแล้วจะให้อาลีเป็นผู้นำ พี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ครับ อยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่าในประวัติศาสตร์ในสงครามแต่ละครั้งนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านนบีผู้มูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้หลายๆครั้งเนี่ยนะครับ ผู้คนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญผู้คนไม่ได้ให้การรำลึกหรือ นำไปสู่การคิดที่ถ้าเป็นเรื่องเศร้าก็หดหู่เศร้าใจเสียใจไม่ค่อยนึกแต่เหตุการณ์ประเภทนี้ก็จะเข้าไปสู่หัวใจของคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันเป็นอุตริอีกอันหนึ่งในเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับเพราะนั้นวันนี้วันที่1นะครับสิ่งที่พี่น้องเองเนี่ยนะครับจะต้องให้ความสำคัญกับค่ำคืนหรือวันนะครับต่างๆใน10วันของซุลฮิจญะห์นี้เนี่ยนะครับจากตัวบทหะดีษที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้ มีความภาคภูมิใจ นะครับวันที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีวันใด นะครับที่การงานที่ซอและถูกปฏิบัติแล้วจะได้ผลบุญมากไปกว่า10วันนี้ นะครับแล้วการกระทำที่เป็นอามัลอิบาดะห์ที่ทำเนี่ยใน10วันนี้ถ้าทำใน10วันนี้ได้เนี่ยผลบุญมันมหาศาล ซอฮาบะห์ก็เลยถามนบีบอกนบีแล้วการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ล่ะ ผลบุญมันสูงส่งมากนะ เพราะว่ามันเป็นซิรวะตุสนามิฮีเลยมันเป็นสุดยอดของการงานในอิสลามเลย นะครับเข้ามาเป็นมุสลิมแล้วการงานชิ้นโบแดงคือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับยังสู้ไม่ได้อีกเหรอนบีบอกว่า <coughs> สู้ไม่ได้หรอกผลบุญนะสู้ใน10วันนี้ไม่ได้หรอก ถ้าจะดีกว่า10วันนี้นะมีอยู่อย่างเดียวก็คือออกไปในสงคราม ออกไปแล้ว ตายในสงคราม เอาชีวิตออกไปสงคราม นะเอาทรัพย์สินออกไปทำสงคราม แล้วไม่กลับมา ชีวิตก็ไม่ได้มีกลับมาที่บ้านของตน ทรัพย์สินก็ไม่ได้มีกลับไปที่บ้านของตนทั้งหมดนี่จบไปก็ด้วยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้น สิ่งที่นำเอามาพูดคุยนะครับให้พี่น้องได้เห็นภาพนะครับว่าแนวคิดของคนที่เป็นมุสลิมที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลาย นะครับอบูบักรอุมัรนะครับอุสมานหรือ บรรดาซอฮาบะห์นะครับรุ่นอาวุโสหรือแม้กระทั่งตาบีอีนคนเหล่านั้นไม่ได้พูดถึงวันแห่งการพูดถึงของท่านนบีในหลังจากกลับจากฮัจญะตุลวะดะแล้วเนี่ยนะครับในพูดถึงเรื่องนี้เลย นะครับทำให้กลุ่มชีอะห์นะครับ มีความโกรธ เคืองนะครับโกรธแค้นเป็นอย่างมาก นะครับจึงถือโอกาสนี้ ฮุกมหรือตักฟีรนะครับ ให้ซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นกาเฟรไปในที่สุด เพราะเหมือนกับจะบอกว่าซอฮาบะห์ไม่ยอมรับฟังคำสอนของท่านนบีเหลือเพียงไม่กี่คนที่จะคงความเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุสลิมในทัศนะของชีอะห์เอาไว้ นะครับพร้อมกันนั้นก็ ทำให้มีการด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ด่าทอภรรยาของท่านนบีนะครับแล้วก็ไม่รับคำสอนใดๆทั้งสิ้นพี่น้องลองนึกดูสิครับว่าในช่วงที่มีคำสอนบันทึกกันมาอยู่มากมายตลอดระยะเวลา 23 ปี ที่ท่านนบีประกาศอิสลามไม่ว่าจะเป็นอบูฮุรอยเราะห์อิบนุอับบาสใครต่อใครที่กำลังบันทึกหะดีษและก็อัลกุรอานมาเนี่ย มาถูกลบล้างพังภาพไปด้วยกับความคิดความเชื่อของกลุ่มชนที่นิยมชมชอบแนวชีอะห์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราจึงจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ไม่ใช่อิสลามนะครับเราคงใช้ช่วงเวลาที่ให้พี่น้องได้ ใช้เวลาในยามเย็นนะครับให้พี่น้องได้ศึกษาอิสลามบ้างนะครับส่วนเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับถ้าพี่น้องอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการอยากจะพูดคุยหรือถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วัน10วันของซุลฮิจญะห์หรือในปัญหาอื่นๆพี่น้องก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามานะครับหมายเลขโทรศัพท์02นะครับขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับ 027354939 นะครับถ้าพี่น้องไม่โทรมาผมก็พูดต่อนะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องเข้าใจก็คือเมื่อเรามีช่วงรายการนี้แล้วนะครับในสลามยามเย็นเนี่ยสิ่งที่ให้พี่น้องได้ตระหนักมากเยอะๆมากที่สุดนะครับคำหนึ่งนิดนึงว่าเป็นช่วงของท้ายวันที่เราเองต้องตระหนักทบทวนในแต่ละวันเนี่ยให้นะซีฮัตกับลูกๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายในวันรุ่งขึ้นต่อไปให้เราเนี่ยยืนหยัดมั่นคงนะครับมีสายจากทางบ้านแล้วนะครับเรียนเชิญเลยครับ ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะตามอาจารย์อับดุลวาเฮดค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากจะถามรายละเอียดของชีอะห์สักนิดต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ อยากถามว่าชีอะห์เนี่ยเขาเชื่ออัลลอฮ์แล้วเขาเชื่อไม่เหมือนเราใช่ไหมคะ แล้วเขาเชื่อนบีเขาก็เชื่อไม่เหมือนเราที่เราเชื่อนบีใช่ไหมคะ
อือหือ
ค่ะ แล้วก็ กลุ่มชีอะห์ที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับที่ฆ่าพี่น้องเราในซีเรียในเยเมนในอิรักใช่ไหมคะ
อือหือ
ค่ะแล้วก็คนที่เขาเข้าไปในลัทธิเนี้ย แล้วเขาแปลว่าเขาเป็นคนที่เวลาเขาอยู่ในอิสลามเนี่ยเขาไม่รู้จักซุนนะห์ดีใช่ไหมคะเขาถึงได้เข้าไปอยู่ในชีอะห์ได้นะคะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในซุนนะห์มีซุนนะห์ที่เข้มแข็งเชื่อในซุนนะห์ที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าไปในชีอะห์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะค่ะแค่นี้แหละค่ะอาจารย์
ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ นี่คือเสียงของพี่น้องที่ โทรเข้ามานะครับพอดีเราพูดคุยถึงเรื่องนี้ นะครับพี่น้องก็เลยอยากรู้ว่า ความเชื่อนะครับของกลุ่มชีอะห์จริงๆต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับความเชื่อที่มีอยู่จริง นะครับ ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นอย่างไร นะครับจริงๆแล้วคนพวกนี้เนี่ยนะครับก็มี จุดยืนเดิมเนี่ยนะครับจุดยืนเดิมๆก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผกไปจากเรานะครับแต่ว่ามันมีการเริ่มต้นของการเข้ารับอิสลามของ ยะฮูด นะครับหรือยะฮูดีคนหนึ่งนะครับที่ชื่อ อับดุลลาห์อิบนุซะบะ นะครับซึ่งอับดุลลาห์อิบนุซะบะเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เสแสร้งเข้ารับอิสลามนะครับเมื่อเข้ารับอิสลามแล้วก็เรียนรู้จากท่านนบีทำให้การปฏิบัติตัวเนี่ยนะครับ ได้เหมือนกับว่า ผู้คนเนี่ยตายใจนะตายใจก็หมายความว่าใครๆก็ยอมรับนะครับเมื่อมีคนยอมรับแล้วเขาก็เรียนรู้พอเรียนรู้เสร็จแล้วพอหลังจากนบีเสียชีวิตไปเขาก็รู้เขาก็พยายามที่จะกระทำในสิ่งที่ สอนเนี่ยให้คนเนี่ยเข้าใจอะไรที่ผิดแล้วก็คลาดเคลื่อนนะครับจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับชีอะห์ที่บ้านเราเนี่ยเขาปฏิเสธอัลกุรอานนะครับเขาไม่ได้ยอมรับในอัลกุรอานนี้เล่มนี้แล้วก็ไม่ได้ยอมรับในหลักการของเรานะครับอธิบายเหมือนเราเพราะนั้นมันมีจุดยืนที่เพี้ยนเปลี่ยนไปพี่น้องก็ลองนึกดูว่าเมื่อในหลักการความเชื่อของศาสนาที่แตกต่างจากเราเนี่ยเขาจะเป็นใครจะเป็นพี่น้องเราได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับมีสายจากทางบ้านเรียนเชิญครับ ครับสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลาม อาจารย์ขอถามว่ามีหะดีษไหมว่าที่ว่า มีซอฮาบะห์ถามนบีว่า ถ้าว่า ขโมยจะมาขโมยทรัพย์สินของเราเนี่ย คือว่านบีว่า อย่าให้ ซอฮาบะห์ถามว่าให้เขาไหมต้องให้เขาไหมนบีว่า ไม่ต้องให้ แล้วก็ ซอฮาบะห์ถามอีกว่า ถามว่า ถ้าว่า เขายิงเรา เสียชีวิต
แล้วก็
อัลลอฮ์จะตัดสินใจ ตัดสินยังไงแล้วก็ อีกคำถาม อีกตอนหนึ่งคือว่า ถ้าเรา ยิงผู้ร้ายแล้วกันยิงผู้ร้าย คือว่ากลายเป็นฝ่ายผิด เพราะว่า ลองอาจารย์ขยายความข้อที่สามว่า แปลว่า เหมือนกับเราแบบ เนี่ย อยู่สามจังหวัดเนี่ยคือว่าเราอยู่ไม่เป็นสุข มีคนมาแบบพิรุธเนี่ย เรายิง โต้เขาก่อนเดี๋ยวนี้เรามีความผิดนะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวพูดให้ฟังครับ
ครับ
ครับผมสลามุอะลัยกุม
วัสลาม
คือจริงๆแล้วก็นะสำเนียง ในพื้นที่นะครับ <laughs> แล้วก็ภาษาอาจจะ ขาดบ้างนะครับแต่เอาอย่างนี้คือเหมือนกับพี่น้องกำลังจะบอกจะถามเกี่ยวกับเรื่องของ การลักขโมย นะการลักขโมย หรือเรื่องของการที่เราไปทำร้ายคนอื่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องหลักการอิสลามเป็นหลักการที่สวยงาม นะหลักการอิสลามเป็นหลักการที่สวยงามมากๆนะครับคือพูดถึงเรื่องของสิทธิพูดถึงสิทธิของคนเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่จะกล่าวหามุสลิมดูถูกหลักการอิสลามเนี่ยให้ดูในต้นฉบับคำสอนของอิสลามเลย คำว่ามุสลิมเนี่ยคือคนที่ถ้าเป็นมุสลิมจริงๆเนี่ยเป็นคำสอนของอิสลามเนี่ย มุสลิมจะไม่ไปทำร้ายใครด้วยมือของเขา มุสลิมจะไม่ไปทำร้ายใครด้วยปากของเขา มุสลิม จะไม่ไปริดรอนสิทธิใครทำให้เสียชื่อเสียงทำร้ายร่างกายเอาเลือดออกไปยักยอกทรัพย์เขาคือถ้าเป็นมุสลิมแล้วใครอยู่กับเราเขาปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนั่นคือหลักการศาสนา เพราะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยถ้าเราด่ามุสลิมเราด่าใครก็ตามน่ะซิบาบุลมุสลิมการด่ามุสลิมเนี่ยเป็นฟิสกุลเป็นบาปเป็นความผิดวะกิตาลูฮูกุฟรุนคนที่ไปฆ่ามุสลิม ด้วยกันเองก็ถือว่าเป็นกุฟเป็นการปฏิเสธคำสอนเป็นความผิด เพราะนั้นหลักการศาสนาเนี่ยต้องการให้เกิดขึ้นความสันติทรัพย์สินของเราเนี่ยกลัวว่ามันจะหายใช่ไหมเราดูแลรักษาให้ดี นะครับเราดูแลรักษาทรัพย์สินของเราให้ดีเก็บรักษาให้ดีนะครับเรารู้ว่าจะมีขโมยชุกชุมจะมีคนจะมาเราก็ต้องอยู่บ้านเราก็เฝ้าบ้านเก็บรักษาให้ดีหลังจากนั้นตะวักกันถ้าจะหายก็เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ ซึ่งในวันนี้เราไม่สามารถที่จะเอากฎกำหนดของอัลลอฮ์มาตัดสินได้การลักขโมยเนี่ยจับแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็คือเรียกเอาทรัพย์สินคืนมาหรือเอาค่า เรียกร้องค่าเสียหายตามจำนวนทรัพย์สินที่หายไปนะหรือมีบทลงโทษนะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ เอาหลักการอิสลามมาใช้คือตัดมือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลทรัพย์สินตรงนี้แต่ในเรื่องของการที่จะไปทำร้ายร่างกายเป็นบาป นะเป็นบาปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไปฆ่ากันเนี่ยโดยหลักการศาสนาบอกเรานะอัลกอติลวัลมักตูลุฟินนาร์ คนที่เป็นผู้ฆ่าและก็คนที่เป็นผู้ถูกฆ่าเนี่ยฟินนาร์คือตกนรกอ้าวทำไมล่ะ มีคนถามนบีทำไมล่ะคนที่ฆ่าน่ะตกนรกใช่เพราะไปฆ่าเขาแล้วคนที่ถูกฆ่าล่ะ คือนบีในหลักการอิสลามนะดูที่เจตนา แสดงว่าวันนี้ความละเอียดอ่อนของอิสลามจะตัดสินปัญหาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคนที่ฆ่าเขาเนี่ยน่าจะผิดแล้วคนที่ถูกฆ่าล่ะคือถ้าเหตุการณ์ที่มันมีการเผชิญหน้า แล้วก็ต่อสู้แล้วเพลี่ยงพล้ำคือทั้งคนทั้งสองเนี่ยมีเจตนาที่จะเข้าห้ามกันแล้วก็ฆ่ากันแสดงว่ามีความผิดทั้งคู่ เมื่อมีความผิดทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีคนนึงเพลี่ยงพล้ำไปเพราะนั้นในหลักการอิสลามคือผิดทั้งคู่ในอิสลามใช้คำว่าฟินนัตคือตกนรกทั้งคู่ นะก็ขอเรียกร้องพี่น้องไปสู่การกระทำในสิ่งที่เป็นคำสอนที่ถูกต้องจริงๆยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์จริงๆอย่างที่นบีบอกไว้ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมว่าให้ท่านทั้งหลายยึดในกิตาบุลลอฮ์ แล้วก็ยึดมั่นในครอบครัวของท่านนบีบรรดาภรรยาของท่านนบีคือครอบครัวของท่านนบีด่าไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ด่าท่านหญิงไอชาเป็นคนก็คือสุดคือหาความดีไม่ได้ นะครับคนที่ด่าซอฮาบะห์ด่าภรรยาด่าลูกๆนะครับหรือ ในขณะเดียวกันตำหนิในหลักการที่ท่านนบีมุฮัมมัดนำมาเองก็เป็นผู้ปฏิเสธเช่นกันก็คงใช้เวลากับพี่น้องในช่วงยามเย็นคุยกันแค่ภาษาชาวบ้านบอกว่าหอมปากหอมคอนะครับอินชาอัลลอฮ์คงได้กลับมาพูดคุยกันนะครับในช่วงนี้คงฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันแล้วก็ให้ประเด็นดีๆกับท่านพี่น้องต่อนะครับฝากไว้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Find a place for you And I.